ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสหมิตรวันนี้มีพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านมาให้ชมอีกองค์หนึ่ง คือเคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับคลิปหนึ่ง แต่ว่าคลิปนี้ที่ทำขึ้นมานำองค์นี้มาให้ดูเนี่ย เพราะว่าอยากจะบอกว่าองค์นี้เป็นองค์ที่มีนักเลงมากวน เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวผมแทรกให้ดูครับว่าที่ผมบอกมีนักเลงมากวนเนี่ยเป็นยังไงคือองค์นี้ครับ แขวนบูชา มีถูกเหงื่อบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ พอแขวนเป็นนานๆแล้วเนี่ยก็มีเจ้าตัวสีขาวๆนั่นแหละครับ เข้ามากวนเข้ามาอยู่ในนี้ มีลักษณะเหมือนกับไข่ก็มีครับ ต้องปลัดออกไป เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมเองมองว่าน่าสนใจอยากชวนมาดูพระเป็นเพื่อนกัน เพราะว่าคือจุดที่เห็นแล้วชอบใจอะครับคือน่าจะเป็นเรื่องของลักษณะคล้ายๆกับน้ำว่านของว่านยาที่เป็นส่วนผสมอะครับ มีลักษณะเป็นสีดำๆแดงๆเยิ้มๆซึมให้เห็นเมื่อขยายผ่านกล้องกำลังขยายสูงอะครับ เห็นแล้วก็ว่าเอ๊ะแปลกตาดี แล้วก็เนี่ยครับที่หน้าท่านที่หัวเข่าท่านเนี่ยครับ เป็นคราบไขเป็นคราบขาวๆที่เกิดขึ้นมา คือผมเองมองว่าสำหรับพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดเนี่ยครับ โอ้โห มีการเยอะแยะมากมาย มีการชี้ตำหนิจุดตายอะไรเยอะพอสมควรเลยครับ เพียงแต่ว่าผมเองคิดอย่างนี้นะครับ พระหลวงปู่ทวดเนี่ย เรานึกถึงท่าน เราศรัทธาท่าน เราอาราธนาขอบารมีท่านคุ้มครองอยู่กับเราเนี่ย ผมว่าก็ใช้ได้ละครับ ไม่ต้องไปกังวลอะไรตรงนั้นมากหรอกครับ เพียงแต่ว่าการที่เราศึกษาการที่เราหาข้อมูล ก็เป็นอีกจุดหนึ่งสำหรับการที่เราจะสะสม เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับหลวงปู่ทวดปี เก้าเจ็ด พิมพ์กรรมการองค์นี้ครับ คือสิ่งที่อยากชวนให้ดูคือเรื่องของคราบไขว่านเนี่ยครับ ที่เรารู้กันว่าเป็นการใช้ กากว่านยา มาเป็นส่วนผสมในการสร้าง พระหลวงปู่ทวดเนี่ยครับ พอเวลาที่ผมมาขยายให้ดูแบบนี้ครับ สิ่งที่เห็นคือเนื้อแดงๆส้มๆที่อยู่ใน เนื้อพระแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ผมว่ามันสวยงามดีแล้วการเกิดไขของว่านยาไขขาวๆแบบนี้ครับ ผมว่าก็ ดูดีดูเป็นธรรมชาติดีอะครับ คือต้องบอกว่าพระเนี่ยผ่านการปัดผิวมาด้วย เพราะว่าอย่างที่พูดแล้วครับ ผมมีนักเลงมารบกวน มากัดกินเนื้อพระแล้วก็มีการมาไข่ไว้อีก ต้องปัดต้องไล่เขาออกไป ผมพยายามจะขยายให้ดูว่าเราจะเห็นเนื้อพระสีส้มๆให้เห็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นสีส้มๆที่กระจายตัวอยู่ข้างใน ผมว่าสวยดีอะครับ แล้วก็เรื่องของผิวเนี่ยครับ ผมว่าผิวสวยงาม มีการเซตตัว มีการหดตัวเห็นไหมครับ แบบนี้ดูดี คือผมเองผมชอบธรรมชาติแบบนี้ครับ แล้วพอคล้องไปอาราธนาบูชาโดนเหงื่อบ้างอะไรบ้าง เนื้อจะฉ่ำๆครับ อาจจะด้วยว่าโดนเหงื่อมีความชื้นเข้าไป นี่ครับ เห็นไหมฮะ เห็นเรื่องของที่ผมพูดว่า จะมีสีส้มๆซึมอยู่ในเนื้อ ก็ดูสวยงามดีอะครับ นี่ฮะ ดูตรงนี้ยิ่งสวยเลยครับ คือฉ่ำๆเงาๆ แต่ว่าพอคล้องไปเนี่ยครับ อย่างที่พูดว่าจะมีคราบไขเนี่ยเกิดขึ้นมา บางคนก็พูดว่าเป็นขี้เกลือขี้เหงื่อเราเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ผมมองว่า เอ๊ะ จุดที่เกิดขึ้นบางทีก็น่าแปลกอะครับ อย่างเวลาเราแขวนเนี่ย พระเนี่ยตั้งขึ้นด้านบนแต่ที่หน้าท่านเนี่ยครับ ความจริงเหงื่อไม่น่าจะมารวมอยู่ตรงนั้น แต่ตรงนั้นก็มีเรื่องของคราบไขเนี่ยเกิดขึ้นมาซึมขึ้นมา ขาวๆเพิ่มพูนขึ้นมา ก็สวยงามดีอะครับ แบบนี้ ส่วนเรื่องของตำหนิพิมพ์ เรื่องของ จุดในการพิจารณาที่ใช้พิมพ์ทรงเป็นหลักอะครับ ผมเองไม่ได้คิดตรงนั้นเลย เพราะว่าผมมองว่า พระเนื้อว่านเนื้อดินแบบนี้ครับ กดเข้าพิมพ์ไปเนี่ย แล้วผ่านกาลเวลามาระดับ หกสิบเจ็ดสิบ ปีเนี่ยครับ เรื่องของการหดตัวการเซตตัวเนี่ย โอ้โห มัน มันไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ที่มองอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสัดส่วน เรื่องของส่วนผสม เรื่องของการใช้กากว่านยาเข้ามาร่วมด้วยแบบนี้ครับ ผมว่ามันน่าจะทำให้การหดตัวการเซตตัวเนี่ย เป็นอิสระ เพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับละครับว่าพระหลวงปู่ทวดเนี่ยมีการทำย้อนยุคมีของเทียมเกิดขึ้นมาพอสมควรเลย เพียงแต่ว่าสำหรับคนที่ศรัทธาครับ นึกถึงท่านอาราธนาขอบารมีท่านสถิตอยู่เนี่ยเราก็บูชาได้แล้วครับ เพียงแต่ผมมีพระแบบนี้ ก็เลยมาทำคลิปมาชวนดูพระเป็นเพื่อนกันพูดคุยกัน เนี่ยครับดูธรรมชาติที่ผิวแบบนี้ ผมว่ามันสวยงาม นี่คือจุดที่อยากชวนให้ดูครับว่า เอ๊ะ มันไม่ได้เป็นพระเนื้อตึงๆแข็งๆ กระด้างกระด้างเหมือนเป็น พระเนื้อปูนที่ผสมสีลงไป เห็นไหมครับ ผมมองว่าเนี่ยครับในเนื้อพระเนี่ยมันมีอะไรมากกว่า เนื้อด้านๆกระด้างกระด้าง แล้วเรื่องของผิวที่เราจะเห็นการเซตตัว การหลุดล่อน การปริแยกอะไรที่ เอ๊ะ มันดูดี มันดูเป็นธรรมชาติเหมือนกับหยิบก้อนหินก้อนลูกรังมาส่องเลยครับ แล้วการที่หลายๆคนพูดถึง การที่รอบๆก้อนมวลสารเนี่ยครับ จะต้องมีร่องมีอะไรเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันก็ครบองค์ประกอบที่เขาพูด ก็เลยชวนมาดูเนี่ยครับ ผมว่ามันน่าสนใจครับ มันสวยงาม เห็นไหมครับ นี่คือเนื้อที่ผมขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูง ถ้าดูตรงนี้ครับ เหมือนผมหยิบก้อนหินก้อนลูกรังมาให้ดูเลยครับ เห็นไหมครับ นี่คือความสวยงามของ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านที่เราใช้กล้องกำลังขยายสูงในการดูในการพิจารณาครับ มันเห็นอะไรได้ละเอียด มันเห็นอะไรได้มากกว่าการดูกล้อง สิบ เอ็กซ์ แล้วยังสามารถที่จะทำคลิป นำภาพมาเผยแพร่มาพูดคุยกับท่านอื่นๆ ไม่ต้องหยิบพระองค์จริงมาส่องด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ หรอกครับ บางคนก็พูดว่า สิบ เอ็กซ์ นี่คลาสสิก อันนั้นก็ไม่ว่ากันครับ ผมเองก็ยังใช้อยู่ เพียงแต่ว่าการที่เราดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงมันให้มุมมองที่แตกต่างออกไป สิ่งที่เราไม่เคยเห็นความชัดเจนบางอย่างเนี่ย ที่มันมองเห็นได้เนี่ย โอ้โห มันชวนดูอะครับ แล้วเราไม่ได้เห็นทั่วไป เนี่ยครับ ใครที่มีโอกาสลองหยิบก้อนหินก้อนลูกรังมาดูดิครับ มาดูธรรมชาติมาเรียนรู้ธรรมชาติความเก่า การผุก่อนการหลุดล่อนความไม่เรียบที่ผิวอะไรแบบนั้น ลองมาดูลองมาเปรียบเทียบดูดิครับ เนี่ยความสวยงามแบบนี้ที่ผมบอกว่าโอ้โห สวยงามดีครับ ผมปัดออกไปเนี่ยผมปัดที่ผิวผมก็ไม่ได้ปัดรุนแรงอะไรหรอกครับผมปัดเอาไข่ของนักเลงที่ผมให้ดูเมื่อกี้ครับ ตัวมอดตัวกินผงอะไรที่ว่าเนี่ยครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวใสๆนะครับ แต่ของในพระสมเด็จเนี่ยผมจะมีตัวที่ลักษณะจะว่าคล้ายๆ ปลวกก็ไม่เชิงตัวนั้นตัวสีน้ำตาล แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวใสๆ คือมาเยอะมากครับจนต้องถอดออกมาล้างมาเช็ดกรอบใหม่แล้วก็มาไล่เขาออกไปมาปัดเอาไข่เขาออก นี่ครับมีดูด้านล่างเดี๋ยวดูจุดที่เอาไม้สอดที่จะงัดพระออกจากพิมพ์ครับ เดี๋ยวดูด้านใน เห็นด้านในไหมครับเห็นในโพรงไหมครับ ลักษณะเหมือนในถ้ำเลยครับ มีการงอกมีการ เพิ่มพูนขึ้นมาเห็นไหมครับยอดโอ้สวยงามดีผมว่าความเป็นธรรมชาติแบบนี้น่าสนใจอะครับ คือ ของ คือพระที่สร้างด้วยวิธีนี้ครับเขาใช้ไม้ทิ่มเข้าไปเพื่อจะงัดพระออกจากพิมพ์เนี่ย ถ้าพระไม่ได้อายุเนี่ยครับ การหดตัวในร่องของเขาในร่องในโพรงเนี่ยจะค่อนข้างเรียบ แต่ถ้าเป็นพระเก่าได้อายุเนี่ยครับ ในร่องในโพรงมันจะมีการงอกเกิดขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ ซึ่งอันนี้น่าสนใจซึ่งวันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เอาไว้ใช้พิจารณาได้ คือเป็นเรื่องของความสมเหตุสมผล แต่ถ้าใครที่มองด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ อะครับ อาจจะไม่ได้เห็นจุดนี้สำคัญมากมายอะไรนัก แล้วก็จะไม่รู้สึกถึงความพิเศษของการดูในร่องไม้ที่งัดพระนี่เลยครับ ถ้าของที่ไม่มีอายุอะครับเราไม่ได้เห็นการงอกข้างในแบบนี้ เห็นไหมครับเราจะเห็นแต่รอยเรียบๆของการเสียบไม้เข้าไป เพราะฉะนั้นอยากให้ใครที่มีพระเก่าแล้วใช้วิธีการงัดพระออกจากพิมพ์เนี่ยครับท่านไปดูท่านไปขยายในนี้ท่านจะได้มุมมองใหม่ๆเลย เนี่ยครับเนื้อพระสวยงามแบบนี้ คือมีก็อยากชวนดูมาชวนดูพระเป็นเพื่อนกันมาแลกเปลี่ยนมุมมองมาแลกเปลี่ยนวิธีคิดในการพิจารณาครับ นี่ฮะความสวยงามแบบนี้มัน อื้อหือ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ คือถ้าใครที่มีมุมมองที่ดีในการพิจารณาก็ยินดีครับยินดีพูดคุยยินดีรับฟังเลยเพียงแต่ว่าหลายๆคนดู สิบเอ็กซ์ อะครับแล้วส่งรูป สิบเอ็กซ์ มาดูกันเนี่ยบางทีมันก็ฟันธงอะไรลำบากแต่ถ้าท่านขยายแบบนี้แล้วเอามาพูดคุยกันนะครับโหมันคุยง่ายมันคุยกันรู้เรื่องง่าย เนี่ยฮะเห็นไหมฮะสวยงามแบบนี้เลย นะครับดูในเบ้าตาท่าน เราจะเห็นเลยว่าก็จะมีเม็ดแดงๆนี่อยู่ด้านในแล้วเรื่องของความเหี่ยวย่น โอ้โหมันดูดีอะครับนี่ฮะเห็นไข่ที่ผมบอกว่าที่ด้านหน้านี้ก็จะมีไข่ขาวเหมือนไขว่านเนี่ยซึมขึ้นมาแบบนี้ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าวันนี้เราดูพระผ่านกล้องกำลังขยายสูงมันเห็นอะไรที่ สิบเอ็กซ์ มันไม่ได้ให้เราแบบนี้ครับ เราไม่ได้รู้สึกพิเศษเราไม่ได้รู้สึกทึ่งกับ ภาพที่ได้เท่ากับการดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงเลยครับ นี่ฮะลองดูไปด้วยกันที่ที่ผมบอกว่าเอ๊ะทำไมเนื้อพระพอเราขยายขึ้นมาแล้วสวยงามแบบนี้ อย่างที่บางคนพูดว่ากล้องกำลังขยายสูงดูพระอะไรก็แท้ไปหมด โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ เราเห็นธรรมชาติเราวิเคราะห์ธรรมชาติของเขา โอ้ไม่งั้นถ้าเราไม่รู้จักพัฒนาเราไม่รู้จักเรียนรู้อะครับวันนี้เราจะมีมือถือได้ใช้กันไหมครับ อันนี้ก็อยากฝากไว้เหลือเกินว่า คือเรียนรู้กับเทคโนโลยีเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆครับแล้วมาหาความสมเหตุสมผลด้วยตัวท่านเองว่าเอ๊ะมันแตกต่างยังไงหาอะไรมาเปรียบเทียบมาดูดูซิว่าเอ๊ะมันให้ข้อมูลอะไรที่แตกต่างไปไหมมันมีความสมเหตุสมผลมันมีข้อมูลอะไรที่รองรับไหม เนี่ยครับดูความสวยงามแบบนี้โอ้โหสวยงาม ก็ถ้ามี ความเห็นยังไงก็พูดคุยที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบารมีหลวงปู่ทวดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ